ผมไม่อยากควักมือถือขึ้นมามันเสี่ยง
โอเค
อีกหน่อยดิ little little
I only 200 rupee no more. Sui Bae Sae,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  Sui Bae Sae.
นะ ถึงแล้วครับเมืองชัยปุระหรือว่าใจเปอร์นะก็เป็นเมืองที่4ของทริปนี้ครับวันที่8มาเที่ยวละ4เมืองนะฮะเราจะอยู่ที่นี่กัน2คืนนะสถานีใหญ่เลยฮะ ดูบรรยากาศ เป็นเมืองค่อนข้าง มีคนพลุ่งพล่านนะ
YouTuber?
Yeah Hello
I am also YouTuber Chopadi.
นี่เขาโชว์ให้เราดูนะว่าเคยมี YouTube จากแคนาดานะมาถ่ายเขาด้วย
Auto rickshaw driver. 1 minute, 1 minute.
ตอนนี้เราก็แยกกับเพื่อนนะเพื่อจะไป จองตั๋ว No thank you
Near good hotel.
No เดี๋ยวไปหาที่จองตั๋วก่อน คือคนนึงบอกไปอีกทางคนนึงบอกไปอีกทางนะเราก็ไม่ชัวร์ว่าใครพูดจริงพูดหลอกนะ แต่คือเดี๋ยวเราลองไปทางนี้ดู ว่ามันแบบมันจองตั๋วได้ไหม ก็ไม่ค่อยอยากไว้ใจใครเท่าไหร่อะ คนพลุ่งพล่านอยู่นะ ต้องไปอีกฝั่งนะอันนี้มันทางออกเพื่อนๆเราต้องไปทางเข้า หลงกับเพื่อนแล้ว ผมไม่อยากควักมือถือขึ้นมามันเสี่ยง ก็เลยเดี๋ยวลองเดินสวนขึ้นไปดูว่าจะเจอใครหรือเปล่า ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวเรากำลังเดินไปหาเพื่อนนะจริงๆถ้ามาด้วยกันไม่ควรแยกกันนะ พยายามอยู่ด้วยกันดีกว่านะถ้ามากับเพื่อนอะไรอย่างนี้ คือเมื่อกี้มันคนนึงมันบอกอีกทางคนนึงมันบอกอีกทางไง มันก็เลยต้องจำเป็นต้องแยกกัน ถามใครอ่ะ เราพูดอะไรว่าไม่รู้เรื่องเลยนี่เจอละ Reservation Office นะเดี๋ยวไปดูตั๋วกันก่อน ถ้าคนเยอะเราอาจจะต้องหาไปที่อื่นกันนะ โอ้โหคน วันนี้วันอะไรวะคนเยอะจังวะ เพื่อนจองผ่าน Agoda เรียบร้อยนะ พอมาถึงนะเขาบอกไม่ใช่นะเขาไม่มีที่พักอย่างนี้ด้วย
มันอยู่นี่หรือเปล่า อยู่ในตึกนี้
โรงแรมมาคือในนี้เลย เนี่ยเห็นปะ ช่าง ยกเลิก ก็คือ3โรงแรมแล้วนะ เขาให้พักแต่คนอินเดียนะไม่รู้ทำไม ไม่รู้ว่าเราจะมีที่พักหรือเปล่าฮัลโหล
เป็นนโยบายรัฐบาล
ดูฮะ ขณะที่พักเราเลยครับ น้องวัวตัวเบ้อเริ่มเลย ฮัลโหล How are you?
นี่คืออะไรจากฝูงเหรอหรือไง
ฮัลโหล
มันอยู่กันเป็นฝูงเหรอ
Hi อยากปิดเขานะ ไปหาอะไรกินกันก่อน เรียก Uber นะ ใช่อะไรหรอกขี้เกียจต่อราคา Uber จบเลย ราคาชัดเจนไม่ต้องต่อด้วย ไม่รู้เหมือนกัน ขายรองเท้าด้วย อ๋อนั่นไง BTS ใหญ่อยู่นะโอ้ เสียงแต่ โอ้ได้ยินว่าเสียงแต่ โอ้โห
โอ้ระวังระวัง
โอ้ my god อ่ะสนุกประเทศนี้บอกเลย มีคอนเทนต์ทุกวันทุกท่านอย่าเบื่อกันเด้อ
เบื่อแล้ว
No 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 I eat dinner นี่นะร้านของเรา ทำนี้ทางนี้นี่เดี๋ยวเราจะขึ้น นี่นะ MRT ไปสถานีรถไฟ หาอะไรกินก่อนหิวมากเลย เรามาอยู่ร้าน Taxi Chicken right? Yeah. Hello. Hello. นี่นะบรรยากาศเหมือน แท็กซี่เลยบนรถแท็กซี่ หอมมาก เนี่ย หมดเกลี้ยงครับผม อร่อยมากอร่อยไหม
โชคดีที่ไม่ตาย
Yeah.
Full.
Full. อิ่มมากอร่อยมากมื้อนี้น่าจะประมาณ500กว่าบาทนะ500-600 บาทนะ3คนก็คนละ200กว่าบาท
175 150
บาท
ไม่เขาให้กินไปเลยมันไม่ใช่หมาก
It's hard for me.
First time first look. Okay.
เป็นไง
กินเหมือนแป้งอินเดียเลย เหมือนกลิ่นแป้งอ่ะ
โอ้ยสองห้องเลย
โอ้
Ah,
เอาคัด
โอเค I can't eat.
relax, relax.
Okay.
ไม่คัด sorry I forgot sorry. It's so hard. Oh my god, I can't eat it. Oh my god.
What this problem?
Yeah, I can't eat.
No left.
Yeah,
Yeah.
it's hard for me.
Oh my.
วุ่นวายมากเพื่อนๆเมืองนี้ ดูเลย รถวิ่งกันเต็มเลยนะ เดี๋ยวเราจะไป ขึ้น รถไฟฟ้าของที่นี่นะ มารีวิวกันว่าเป็นยังไงรถไฟอินเดีย คนละ13 บาทใช่ปะ13 บาท3 คน80 รูปีอ่ะเพื่อนๆ
โอเค
นี่ได้เหรียญ
This one.
เหมือน MRT บ้านเราเลย นะ เดี๋ยวไปดูข้างในรถไฟดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่านะ โอ้ my god ดีนะดูจากข้างในดูดีอยู่นะ Kiss me kiss me kiss me โอ้เย็นอยู่นะเพื่อน เนี่ยบรรยากาศ โอเคนะมีที่นั่งอะไรนะแต่คนค่อนข้างเยอะน่าจะเป็นช่วงเลิกงานพอดี ในสถานีเขาค่อนข้างใหญ่นะ แต่ดูล้างไปหน่อยนึง นี่ทางออกละ ไม่หน่อย <laughs> ล้างเลยแหละ โอเคเดี๋ยวนี้อันนี้เราน่าจะต้องหยอด โอเค ไป ฟามาฮาว 80 รูปี
One person.
3 person 80 รูปี
3 person 80 rupees.
Yeah
No.
โอเค
Not possible.
ไม่เอาก็ไม่เอา
No, Indian doctor.
ฮาวามาฮาว 80 รูปี
Oh no, sorry.
โอเคไม่เป็นไร
200.
No โอเค Three people 80 รูปี
One person 80 rupees.
No
Yes, good price.
แล้วมึง
You very cheap price, my friend.
มาต่อราคาอะไรมึงมีลูกค้าแล้ว
มึงมีลูกค้าแล้วดิเรียก Uber ดีกว่า
เบอร์เลยไหม
เออไม่แค่มี Uber อยู่นะตอบเป็นพิธีเฉยๆผู้ชม รถเป็นล้านไม่มีใครไปสักคัน
120.
เอาไหม
Okay, my friend.
Happy ปะ
100 ไม่
เนาะ
100 only โอเค
โอเค 100 I'm happy. Okay, thank you so much.
Come fast.
กูมันต้องเคยหงายท้องมาแล้วแหละ
เนี่ยตุกตุกซิ่งครับ ว้าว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  my god เสียวไส้เลยฮะ
ชอบอ่ะ
พูดอีกทีนั้นเต็กกระเด็นไปนู่นเลย
โอ้ ว้าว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  นี่เราอยู่แยกสาทรนะครับผม มาโคตรเฟี้ยวจอดรถลงไปซื้อของเลยเห็นไหม เนี่ยก็ทิ้งไว้เพราะผมไว้น่ะ
ข้ามไปไหน
ดูดิ ว้าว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  โอเค love you <laughs> แล้วก็ชแว ฮาวามาฮาว ฮัลโหล Yeah. Oh, smart. You handsome boy. Okay. <laughs> โอเค เดี๋ยว กลางวันเรามาอีกทีนึงนะ ตอนนี้คนเยอะมากเลย สวยนะ ว้าว โอ้นี่วิวจากฝั่งตรงข้ามครับ สวยงาม ไอติม อินเดียนะ
เหรียญ 20 บาทมึงเอาไหม
5 บาท อร่อยมากรสส้มกินง่ายเหมือนเกลือแร่เลย
เอาไหม
อ้าว ฮัลโหล ซื้อตั๋ว ไป โอ้ ticket ฮัลโหล Hi คนอินเดีย friendly นะ ดูหรือว่าเราแต่งตัวแปลกวะ
แปลก
โอ้เหรอ
ไม่มีตรงไหนปกติเลย
Thailand Thailand yeah Bangkok yeah มาคนมองมาที่เราเยอะ ซื้อตั๋วดิเออ Yeah My pants ทำไมอ่ะ Beautiful ไหม Beautiful โอเค เกงผม ครับ
ตายไปยังวะ
<laughs>
เจ็บไหม
อันตรายมากนะตอนคืนเนี่ย ถ้ามาเที่ยวคนเดียวนี่ก็ แอบน่ากลัวอยู่นะ ทั้งรถทั้งบางทีบางที่มันมืดนะทุกคน เฮ้ย เช้านี้ก็มาอยู่ที่ ฮาวามาฮาวครับ อีกหนึ่งไฮไลท์ของเมืองชัยปุระหรือว่าใจเปอร์นะ ร้อน อากาศร้อนเลยอ่ะเหมือนที่ไทยเลย ตอนนี้อยู่บนคาเฟ่นะชื่อว่า แทททูคาเฟ่ นะฮะมาชมวิว น่าจะถ่ายรูปสวยอยู่นะเดี๋ยวลองดู rooftop สวยนะบรรยากาศดี โอเคนั่งนี่ไหมร่มๆดี สวัสดีครับคนไทยนะ อาหารของเรามาแล้ว มื้อนี้750รูปีนะ
หมดคนละ 125 บาท
ประมาณ เท่าไหร่วะ
125 บาท
ประมาณเกือบ400อ่ะ300-400 บาทนะก็โอเคนะ
ก็นี่แม่
โอเคไม่ได้ไม่ได้200 rupee
ได้ไหม
โอเค
What do you think? Which beautiful for me?
For you black bag
Bag เหรอ
โอเค
อ๋อนั่นเชิ้ตเหรอเชิ้ต200รูปีเหรอ
T-shirt 500 500 ลู
Oh my god ไม่ไหว
500ลู
ไม่ไหวตังหมดแล้ว โอเคเอานี่ Only 200 bro.
200 บาท
บาทจ้ะ
200ลู 200ล
500 เลย
ู
<laughs>
Hey, very, very clever.
Yeah, I promise ไหม
I have only 200 rupee.
เนี่ย I promise you ไง โอเค I don't lie you นะ
Okay, thank you.
โอ เค Yesterday I say I promise come to you นะ
Thank you very much. Oh, yeah, thank you very much. ขอบคุณครับ
โอเค
very clever.
ขอบ
Very but very clever.
ไอ้พี
I only 200 rupee no more. You very clever.
<laughs> say one word.
What?
Sui Bae Sae.
Sui Bae Sae, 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 Sui Bae Sae.
Yeah. มา ซุยแบแซ
เยี่ยมมวน Thank you very much.
Thank you. ขอบคุณครับ ไอ้เก่งช้างมา
ร้อยเดียว
ร้อยเดียว มาอยู่อีกที่หนึ่งนะ ชัย มาฮาว มันคืออะไรนะกลางน้ำ
พระราชวังสายน้ำ
พระราชวังกลางน้ำนะ
เมื่อกี้พระราชวังสายลมใช่ป่ะ
เดี๋ยวให้ดู
สายน้ำ
ความสวยงาม ของชาวมาฮาว นี่เพื่อเห็นบ้ากลางน้ำเลย นี่นะมันไม่มีเรือข้ามไปนะ เราแรกแค่ดูอยู่ฝั่งนี้ ไม่รู้ว่าข้างในมีคนอยู่หรือเปล่า เอ้ยเห็นคนเดินอยู่ ใช่ไหมเป็นโรงแรมเหรอ เหมือนเป็นโรงแรมเป็นสักอย่างอะครับข้างในมีคนเห็นคนเดินเล่นอยู่นะ นี่เรามาอยู่ Amber Fort นะครับ นี่สวยสวยงาม From here how much?
อะไรวะลุงแบบ ภาษาอะไรอะ
150 to Albert Museum เหรอ โอเค you waiting me นี่นะเพื่อนๆเลที่นี่20 รูปีเอาไปเริ่มเลย10 บาท โอ้โหเรื่องนี้ อยู่เป็นเดือนดีกว่าฮะ
หืม อะไรนะ
สวยงามนะ แต่ถ้าเข้าไปข้างในเนี่ยโดนคนละ500 บาทเลยนะ เราว่ามันเกินงบประมาณเราไปหน่อยเราดูแค่ข้างนอกก็สวยแล้วนะ เดี๋ยวเราไปหาที่ถ่ายรูปกันดีกว่า ดูดิ
นี่มันมีตรงนี้
นี่นะเพื่อนๆวาสนาเรา ได้ดูแค่ข้างนอก
เนี่ยตรงนั้นแหละ
มาแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เห็นแค่ข้างนอกเนาะ อีกหน่อยดิ little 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 bit little bit.
ให้ผมอีกหน่อยเถอะ นิดนึงนิดนึง
क्या बोल रहे हैं? मैं समझती नहीं।
<laughs> ป้าคงบอกว่าพอแล้ว <laughs> คนไทยคน <laughs> โอเค10 บาทนะเพื่อนๆถือว่าช่วยคุณยายเขานะ นี่เขาร้อนนะเขา ขายอาหารปลานะ แต่ผมเนี่ย ผมยังไม่เห็นปลาสักตัวเลยเพื่อนๆ Where is fish? ปลาอยู่ไหน ให้อาหารใคร
ที่เดียวนิยมแต่งแต่กันใช่ปะ
อัลเบิร์ต Museum นะ อีกหนึ่งไฮไลท์ไปข้ามถนน ระวังรถทางซ้าย
กลิ่นเหมือนขี้เด็กเลยไอ้เฮีย
อุ้ย ทุกคน เหม็นขี้มากเลย ไม่รู้ว่าขี้ใครขี้นกขี้วัวขี้หมาขี้แมว
มึงถ่ายตัวนั้น
เหม็นมากอุ้ยสวยไหมสวยนะ ถือว่าเราเก็บจุดไฮไลท์ครบแล้วนะของเมืองชัยปุระ ดู
เฮ้ยสวยเลย
มันจะจิกเราไหมเนี่ย นกเต็มเลย
เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เฮ้ วุ่นวายมากปวดหัว 20 my friend 20 20 minute ได้ไหม
ไม่สามารถ